بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. الحمد لله ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติของ Allah Subhanahu wa Taala ค่ำคืนนี้ก็เป็นค่ำคืนที่สิบเจ็ดของคืนรอมฎอนอัลมุบารัก พี่น้องครับวันนี้ผมเลือกหะดีษหนึ่ง มาพูดคุยกับท่านพี่น้องเกี่ยวกับผลบุญของเดือนรอมฎอนคุณค่าของเดือนรอมฎอน หะดีษรายงานโดยอาอิชะฮ์รฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮากล่าวว่า กานรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยัจตะฮิดฟิลอัชริลอวาคิรมาลายัจตะฮิดฟีฆอยริฮารอวาฮุมุสลิม อาอิชะฮ์รฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮากล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ยัจตะฮิดจริงจังท่านนบีนั้นได้จริงจังในการทำอิบาดะห์ต่อ Allah Subhanahu wa Taala ในช่วงสิบวันสุดท้ายมาลายัจตะฮิดฟีฆอยริฮา ท่านนบีได้จริงจังเมื่อยิ่งกว่าไม่เคยจริงจังเหมือนกับอื่นจากสิบวันสุดท้ายคือถ้าทั้งปีท่านจะพบเห็นการอิบาดะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมช่วงที่ท่านจะจริงจังที่สุดหนักที่สุดนั่นก็คือช่วงสิบคืนสุดท้ายของรอมฎอนอัลมุบารักหะดีษนี้เป็นหะดีษที่รายงานโดยอิหม่ามมุสลิมท่านพี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กระทำการตัวอย่างให้กับเรา ในฐานะท่านเป็นผู้นำท่านได้ทำตัวอย่างให้กับเรานั่นก็คือว่าท่านได้ทำจริงจังในอิบาดะห์ช่วงสิบวันสุดท้ายแม้จะอยู่ในมัสยิดหรือจะช่วงที่ท่าน ภารกิจส่วนตัวของท่านขณะไหนก็ไอชะห์รายงานว่าท่านจะเคร่งที่สุดในช่วงสิบคืนสุดท้าย นี่คือ สุนนะห์หนึ่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยเหตุนี้ผมหวังอย่างยิ่งเราช่วงสิบวันสุดท้ายที่จะมาถึงอีกไม่กี่วันพยายามตั้งใจพลางๆว่าปีนี้เราจะแข่งขันกันจะจริงจังกันในเรื่องการทำอิบาดะห์ ส่วนเรื่อง ตะเราะเวห์ณวันนี้ณวันนี้อิหม่ามของเราท่านจะอ่าน สองซูเราะห์ด้วยกัน จุซที่สิบเจ็ดสองซูเราะห์หนึ่งซูเราะตุลอัมบิยาสองซูเราะตุลฮัจญ์ ซูเราะตุลอัมบิยาความหมายซูเราะห์อัลอัมบิยานั่นก็คือบรรดานบี ซูเราะห์บรรดานบี ซูเราะห์อัลอัมบิยาเป็นซูเราะห์ที่ถูกประทานมาที่นครมักกะฮ์ มีทั้งหมดอายัดหนึ่งร้อยสิบสองอายัดมีอายัดทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสองอายัดเป็นซูเราะห์ที่ถูกประทานที่นครมักกะฮ์และซูเราะห์นี้ถูกประทานลงมาหลังจากซูเราะห์อิบราฮิม ในจุซที่สิบสามเราอ่านไปแล้วซูเราะห์อิบราฮิม การที่ได้เรียกซูเราะห์นี้ว่าซูเราะตุลอัมบิยาเพราะ ในซูเราะห์นี้มีการเล่าถึงประวัติบรรดาอัมบิยะบรรดานบีมากมายในซูเราะห์นี้ ไม่ได้เจาะจงนบีคนหนึ่งคนใดมากมายบรรดานบีที่อัลลอฮฺตะอาลาเล่าในประวัตินี้ในสุเราะห์นี้ เริ่มต้นถ้าท่านพบถ้าท่านไปพลิกดูท่านจะพบคนแรกประวัตินบีคนแรกที่อัลลอฮฺตะอาลาเล่าในสุเราะห์นี้นั่นก็คือประวัติ บิดาของบรรดานบีทั้งหลายนั่นก็คืออิบราฮิมอะลัยฮิสสลามอบุลอัมบียะ เพราะท่านนบีอิบราฮิมท่านคือ บิดาของบรรดานบีทั้งหลายอัลลอฮฺตะอาลาก็เลยเล่าท่านเป็นคนแรก และก็เล่าละเอียดในการดะวะห์ของท่านหลังจากนั้นอัลลอฮฺตะอาลาได้เล่าถึงประวัติของนบีอิสฮากอะลัยฮิสสลามหลังจากนั้นอัลลอฮฺตะอาลาได้เล่าถึงประวัติของนบียะกูบอะลัยฮิสสลามหลังจากนั้นอัลลอฮฺตะอาลาได้เล่าประวัติของนบีลูตอะลัยฮิสสลามหลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เล่าถึงประวัติของนบีนูห์อะลัยฮิสสลามและก็นบีดาวูดอะลัยฮิสสลามและก็นบีสุลัยมานอะลัยฮิสสลามนบีอายุบอะลัยฮิสสลามนบีอิสมาอิลนบีอิดริสนบีนบีซิลกิฟลีและก็นบีซินนูนนบียูนุสและก็นบีซักริยานบีนบีนบีอีสาและก็สุดท้ายนบีของเรามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราพบเห็นว่าในสุเราะห์นี้หลายต่อหลายนบีอัลลอฮฺตะอาลาได้เล่าประวัติของพวกเขาลงในสุเราะห์นี้ท่านครับผมได้พูดมาหลายต่อหลายครั้งจุดประสงค์ของการเล่าประวัตินบีเหล่านั้นไม่ใช่เพื่อเป็นเรื่องราวให้เป็นที่ประจักษ์เป็นเพียงแค่ความรู้เท่านั้นไม่ใช่แต่พวกเขาเหล่านั้นถูกเล่ามาให้กับพวกเราฟังนี้เพื่อเป็นตัวอย่างเพื่อเป็นแบบอย่างเพื่อเอาสิ่งเหล่านี้มาคิดและก็มาเอามาเอามาเป็นตัวอย่างให้กับให้กับเรานี่คือจุดประสงค์ของการเล่าประวัติบรรดาอัมบียะห์ไว้ในอัลกุรอาน พี่น้องครับถ้าเรามาดูในเนื้อหาอื่นๆจากประวัติของนบีเราก็จะพบว่า ในสุเราะห์นี้พูดเกี่ยวกับ เรื่องกิยามะห์วันกิยามะห์เหตุการณ์ของวันกิยามะห์ เริ่มอายะห์แรกอัลลอฮฺตะอาลาติมนุษย์อัลลอฮฺตะอาลาเตือนมนุษย์ในความหลงลืมของมนุษย์อัลลอฮฺตะอาลากล่าวว่าอิกตะรบะลินนาซิฮิซาบุฮุมวะฮุมฟีฆฟละติม มุอริดูนใกล้แล้วเวลาที่อัลลอฮฺตะอาลาจะสอบสวนมนุษย์ ฮับเป้ละมาซออุนตุนะฮิซาบมนุษย์ใกล้เวลาที่อัลลอฮฺตะอาลาจะสอบสวนมนุษย์ทั้งทั้งที่วะฮุมมนุษย์นั้นฟีฆฟละตินยังหลงไหลอยู่ยังหลงลืมอยู่ยังไม่ได้ยังไม่รู้สึกตัวอยู่ว่าเขานั้นใกล้จะเจอวันฮิซาบนั่นก็คือยอมุลกิยามะห์ นี่คืออายะห์เริ่มต้นของสุเราะห์นี้อัลลอฮฺตะอาลาพูดส่วนใหญ่ อื่นจากเรื่องกิยามะห์ เรื่องกิยามะห์และก็อื่นจากเรื่องกิยามะห์อัลลอฮฺตะอาลาได้พูดเกี่ยวกับความสามารถของพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาได้เล่าถึงการสร้างฟากฟ้าท่านพี่น้องครับจำเอาไว้เดิมทีเดียวฟ้ากับแผ่นดินเป็นก้อนเดียวกันติดกัน เป็นก้อนเดียวกันติดกันแต่หลังจากนั้นอัลลอฮฺตะอาลาแยกออกจากกัน อัลลอฮฺตะอาลาได้เล่าในอายะห์ที่สามสิบอวลัมยะรัลลซีนกะฟะรูอันนัสสมาวาติวัลอัรฎกานะตารัตกาฟะฟะตักนาฮุมาวะญะอัลนามินัลมาอิกุลชัยอินฮัยน์อะฟะลายุมินูน พวกกาเฟรไม่ได้มองหรือไม่ได้ดูหรือไม่ได้คิดหรือ ว่าแท้จริงนั้นฟากฟ้าและแผ่นดินเดิมทีเดียวมันคือแผ่นเดียวกันมันคือชิ้นเดียวกันมันคือก้อนเดียวกันหลังจากนั้นอัลลอฮฺตะอาลาฟะตักนาฮุมาได้แยกมันออกจากกัน เหตุนี้นักวิทยาศาสตร์จึงได้วิเคราะห์ว่ามีการระเบิดเกิดขึ้น ระเบิดครั้งใหญ่จนกระทั่งทำให้แยกออกเป็นดวงดาวต่างๆนานาและก็แยกออกมาเป็นฟากฟ้าและแผ่นดิน นี่คือการคำนวณของพวกเขาแต่ที่จริงอัลกุรอานได้บอกไว้เรียบร้อยแล้วและอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกอีกว่าวะญะอัลนามินัลมาและเราได้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างที่มีชีวิตกุลละชัยอินฮัยยินทุกสิ่งทุกอย่างที่มีชีวิตนั้นเราสร้างมาจากน้ำทั้งสิ้นมินัลมา ด้วยเหตุนี้สิ่งหนึ่งสิ่งใดจะมีชีวิตอยู่ได้จะต้องอาศัยน้ำน้ำเป็นปัจจัยหลักน้ำเป็นปัจจัยสำคัญที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมีชีวิตขึ้นมาได้อัลเลาะห์ตะอาลาได้พูดถึงความสามารถของพระองค์เล็กๆน้อยๆในสุเราะห์นี้ท่านพี่น้องครับ ผม อยากจะยกตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องประวัติของนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลาม ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้เล่าให้กับเราเกี่ยวกับการทำงานดะวะห์ของนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลาม ล้วนแต่สิ่งเหล่านี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราให้เห็นถึงความยากลำบากของท่านนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามในการทำดะวะห์และได้ได้เห็นถึงวิธีการของท่านนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามในการทำดะวะห์เพื่อว่าเราได้เอาวิธีการเหล่านี้มาพัฒนาในการดะวะห์ของเราด้วย อัลลอฮฺตะอาลาได้เล่าในอายะห์ที่ห้าสิบเอ็ดเริ่มต้นประวัตินบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลาม إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون อิบราฮิมได้ถามกับบิดาของเขาพี่น้องครับบิดาอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามชื่ออาซับเป็นคนที่ทำรูปปั้นขาย บิดาของอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามเป็นคนที่ทำรูปปั้นขายแล้วก็อิบราฮิมได้ดะวะห์บิดาบิดาของตัวเองแล้วก็ได้ดะวะห์พวกของเขาด้วยพวกของอิบราฮิมด้วยอิบราฮิมได้ดะวะห์ว่ายังไงมาฮาซิฮิตตะมาซีลอะไรหรือบรรดารูปปั้นเหล่านี้อัลลตีอันตุมละฮาอากิฟูนที่สู่เจ้ากราบไหว้มัน มันคืออะไรหรือไอ้รูปปั้นเหล่านี้มันคืออะไรพวกเขาก็ตอบว่าวะญัดนาอาบาอานาละฮาอาบิดีน พวกเขาก็อ้างเหตุผล พวกเขาก็อ้างเหตุผลว่าวะญัดนาเราพบเราเห็นว่า บรรพบุรุษของเราพวกเขาเหล่านั้นกราบไหว้กับรูปปั้นเราก็เลยกราบไหว้กับรูปปั้นโดยที่ไม่มีหลักฐานอื่นมายืนยัน ไม่มีหลักฐานอื่นใดทั้งสิ้นมายืนยันถึงการเป็นพระเจ้าของรูปปั้นไม่มีแต่พวกเขาแค่ยึดมั่นกับประเพณีปฏิบัติของบรรพบุรุษเก่าๆของเขาที่เคยกระทำมาทั้งๆที่สิ่งเหล่านี้ไม่มีหลักฐานยืนยันว่ารูปปั้นเหล่านั้นเป็นพระเจ้าเหตุนี้ท่านนบีอิบราฮิมจึงยืนยันว่าละกัดกุนตุมอันตุมวะอาบาอุกุมฟีฎลาลิมมุบีนแท้จริงแล้วเจ้าและบรรพบุรุษของเจ้าทั้งหมดพวกเขาเหล่านั้นอยู่ในความหลงอยู่ในความหลงทางที่ชัดเจน ท่านพี่น้องครับถ้าท่านดูนี่คือประเภทแรกการดะวะห์ของอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามท่านจะใช้เหตุผลท่านจะใช้หลักการท่านจะใช้ฮุจญะห์ท่านจะใช้วิชาความรู้ คือใช้หลักคิดในการดะวะห์ใช้หลักคิด ใช้หลักคิดในการดะวะห์นี่คือแนวทางแรกการดะวะห์ของท่านนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามแนวทางที่สองเมื่อไม่ได้ผลแพ้แล้วเถียงยังไงก็เถียงไม่ขึ้นเหตุผลไม่มีแล้วว่าทำไมจึงกราบรูปปั้นเอายังไงก็ไม่ไม่ชนะแล้วแต่พวกเขายังดื้อรั้นอิบราฮิมจึงใช้แผนสอง นั่นก็คือดะวะห์เปลี่ยนรูปแบบใช้รูปแบบของการกระทำดะวะห์ในรูปแบบของการกระทำอิบราฮิมได้กล่าวว่าวะตัลลอฮิ ฉันขอสาบานด้วยอัลลอฮ์ละอะกีดันนะอัศนามะกุมบะดะอันตุวัลลูมุดบิรินฉันจะวางแผนกระทำสิ่งหนึ่งกับพระเจ้าของพวกเขากับรูปปั้นของพวกเขา นี่คือดะวะห์บิลฟิอลีดะวะห์ด้วยการกระทำนี่คือเขาเรียกว่าดะวะห์มีสองรูปแบบหนึ่งดะวะห์บิลกอลีด้วยกับคำพูดด้วยกับหลักการด้วยกับเหตุผลด้วยกับด้วยกับเอ่อด้วยกับวิชาความรู้และก็อีกสองด้วยกับการกระทำไม่มีคำพูดอิบราฮิมได้วางแผนเพื่อจะทำลายอัสนามบรรดารูปปั้นของของของพวกเขาเหล่านั้นเมื่อพวกเขาออกไปในงานฉลองของพวกเขาอิบราฮิมก็ฟะญะอะละฮุมจุซาซันอิบราฮิมได้ตีมันเป็นชิ้นๆตีให้แตก ตีให้แตกอิบราฮิมตีแตกหมดเลยเป็นชิ้นๆเหลือตัวเดียวอิลลากะบีรัลละฮุมเหลือตัวใหญ่ตัวเดียวอิบราฮิมไว้ไม่ได้ตีเพื่ออะไรครับละอัลละฮุมอิลัยฮิยัรญิอูนหวังว่าพวกเขาจะได้กลับไปถามตัวใหญ่นี่ เพื่อเป็นเป้าหมายของดะวะห์ของอิบราฮิมทำลายรูปปั้นเหล่านั้นเพื่อให้เขาคิดได้ เมื่อพวกเขากลับมาอะไรเกิดขึ้นมันฟะอะละฮาซาบิอาลิฮะตินาใครทำกับพระเจ้าของเราอินนะฮูละมินัลซอลิมีนแน่นอนเขาต้องเป็นคนซอลิมแน่นอนคนที่ร้ายแน่นอน แล้วก็พวกเขาก็เลยวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาว่าซะมิอนาฟะตันยัซกุรุฮุมยุกาลุละฮูอิบราฮิมเราได้ยินมีวัยรุ่นคนหนึ่งมีหนุ่มคนหนึ่งพวกเขานั้นชอบด่าทอต่อพระเจ้าของเราแน่นอนคนนี้แหละคือผู้ที่ทำพระเจ้าเราเขาคนนั้นชื่ออิบราฮิมหลังจากนั้นกษัตริย์ก็สั่งให้เอาอิบราฮิมมาต่อหน้าผู้คนฟะตูบิฮิอะลาอายุนินนาสละอัลละฮุมยัชฮะดูนเพื่อว่ามนุษย์ได้เป็นสักขีพยานในการสอบสวนอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามเมื่อนั้นอัลลอฮฺตะอาลา กษัตริย์ก็สอบสวนพวกเขาก็สอบสวนอิบราฮิมอะอันตะฟะอัลตะฮาซาบิอาลิฮะตินายาอิบราฮิมเจ้าหรือเป็นผู้ที่กระทำต่อพระเจ้าของเราโออิบราฮิมอิบราฮิมตอบว่ายังไงกาละบัลฟะอะละฮูกะบีรุฮุมฮาซาไม่ใช่ฉันทำแต่ผู้ที่ทำตัวใหญ่รูปปั้นที่ใหญ่ ฟะอะละฮูกะบีรุฮุมฮาซาฟัสอะลูฮุมอินกานูยันติกูนจงถามมันถ้ามันพูดได้ นี่คือ ที่ของอิบราฮิมต้องการนั่นก็คือให้พวกเขาเห็นว่าถ้าคุณศรัทธาว่ามันคือพระเจ้าถ้าคุณคิดว่ามันสามารถช่วยเหลืออะไรได้คุณถามมันสิมันพูดไหมคุณถามมันสิมันรู้ไหม คุณถามมันสิใครทำมันบอกได้ไหมคุณถามมันสิที่คุณเชื่อว่ามันคือพระเจ้า เมื่อนั้นฟะรจอูอิลาอันฟุซิฮิมพวกเขาก็เลย สำนึกได้กับคำพูดของอิบราฮิมยอมแพ้โดยหลักการแต่ด้วยความดื้อรั้นพวกเขายังต้องการเอาชนะเอาชนะนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามพวกเขาเลยประกาศฮัมริกูฮูวันซุรูฮูอาลิฮะตะกุมอินกุนตุมฟาอิลูนต้องการเผานบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามท่านพี่น้องครับตรงนี้สอนให้เราเห็นถึงการทำงานดะวะห์ของนบีการทำดะวะห์ของนบีพวกเขาประสบกับปัญหาต่างๆนานาและพวกเขานบีนั้นหาวิธีทางทุกวิธีเพื่อให้ประชาชาติของเขาให้อุมมะห์ของเขาให้กองของเขาได้รับฮิดายะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกวิธีทางทำ แต่สุดท้ายด้วยความดื้อรั้นของพวกเขาอิบราฮิมเลยถูกเผา อัลลอฮฺตะอาลาให้ เขาเรียกว่าทดสอบนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามด้วยกับการถูกเผาท่านพี่น้องครับถ้าท่านไปดูในประวัติตอนที่อิบราฮิมอะลัยฮิสสลามตอนที่ไฟทุกจุด ถ้าท่านไปดูในประวัติครับตอนที่ไฟทุกจุดปรากฏว่าทั้งหมดมักลุกของอัลลอฮ์ดิ้นรนอยู่ไม่ได้ มาต้องการช่วยเหลือท่านนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามแม้แต่นกตัวหนึ่งก็พยายามหยิบน้ำมาเพื่อต้องการดับไฟถามว่าดับได้ไหมดับไม่ได้แต่ จำเป็นจะต้องให้ความช่วยเหลือกับ กับผู้รักของอัลลอฮ์คอลีลุลลอฮ์ที่กำลังจะถูกทำโทษด้วยกับการเผา แม้กระทั่งมลาอิกะฮ์ก็ลงมาเหมือนกันเพื่อต้องการให้ความช่วยเหลือกับนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามปรากฏว่านบีรับไหมอิบราฮิมไม่รับ อิบราฮิมไม่รับความช่วยเหลือจากใครใครทั้งสิ้นแต่กลับกันนั้นอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามกล่าวในขณะที่อิบราฮิมจะตกในไฟอิบราฮิมกล่าวว่าอย่างไรกุลอิบราฮิมกล่าวว่าฮัสบีอัลลอฮุวะนิอ์มัลวะกีลฮัสบีอัลลอฮุสำหรับฉันอัลลอฮ์เท่านั้นเพียงพอวะนิอ์มัลวะกีลพระองค์คือวะกีลที่ดีที่สุดสำหรับฉันนี่คือคำพูดสุดท้ายของอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามขณะที่เขาจะลงในไฟเหตุนี้อัลลอฮฺตะอาลาจึงสั่งโดยตรงกับไฟกุลนายานารุกุนีบัรดันวะสลามันอะลาอิบราฮิม อัลลอฮฺตะอาลาได้สั่งให้ไฟนั้นเย็นและก็ปลอดภัยให้กับอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามนี่ครับคือตัวอย่างของบิดาของอัมบียะห์ลำบากเพื่อทำงานศาสนาเพื่อเรียกร้องมนุษย์ไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและบทเรียนต่อมาที่เราได้รับจากประวัตินบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามนั่นก็คือผู้ที่ทำดะวะห์ผู้ที่เป็นผู้เชิญชวนมนุษย์ไปสู่อัลลอฮ์ผู้ที่เรียกร้องมนุษย์ไปสู่อัลลอฮ์อัลลอฮ์จะรักษาต้นตระกูลของเขา ลูกหลานของเขาอัลลอฮ์จะรักษาอัลลอฮ์จะให้ลูกๆของเขาเป็นลูกที่ซอเลห์เป็นลูกที่อยู่ในศาสนาอย่างเช่นอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามอัลลอฮ์ได้ปกป้องลูกๆของเขานั่นก็คืออัลลอฮ์ได้ให้อิสฮากเป็นลูกของเขาให้ยะกูบเป็นลูกของเขาเป็นหลานของเขาให้ นะต่างๆนานาบรรดานบีอิสราเอลและให้อิสมาเอลอะลัยฮิสสลามซึ่งเป็นสายตระกูลของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือการรักษาซุรริยะห์อัลลอฮ์ปกป้องซุรริยะห์เพราะเป็นผู้ที่ดะวะห์มนุษย์ไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือบทเรียนบทเรียนต่อมาที่เราได้รับท่านพี่น้องครับจำเอาไว้คนที่เรียกร้องมนุษย์ไปสู่อัลลอฮ์คนที่เผยแผ่ศาสนาอัลลอฮ์จะปกป้องเขาอัลลอฮ์จะดูแลเขาแม้ว่าเห็นต่อหน้าว่าเขากำลังจะตกในไฟก็ตามแต่แต่อัลลอฮ์จะคุ้มครองเขาอัลลอฮ์จะดูแลเขาทุกสถานการณ์นี่คือซูเราะห์อัลอัมบียะ ซูเราะห์ต่อมาเรามาดูนั่นก็คือซูเราะตุลฮัจญ์ ซูเราะห์ฮัจญ์ท่านพี่น้องครับซูเราะห์ฮัจญ์แปลว่าซูเราะห์ฮัจญีซูเราะห์การประกอบพิธีฮัจญ์ซูเราะห์นี้เป็นซูเราะห์ที่อะญับเป็นซูเราะห์ที่แปลกที่สุดในอัลกุรอานอะญับิสซูวรฟิลกุรอาน ซูเราะห์นี้เป็นซูเราะห์ที่มีทั้งหมดเจ็ดสิบแปดอายะห์เกี่ยวกับการประทานซูเราะห์นี้อุลามะแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งกล่าวว่าซูเราะห์นี้ถูกประทานที่นครมักกะฮ์กลุ่มหนึ่งกล่าวว่าซูเราะห์นี้ถูกประทานที่มะดีนะห์ขัดแย้งกันเหตุนี้อุลามะกลุ่มที่สามจึงออกมามีมติมาว่าสิ่งที่ดีที่สุดอัศฮุลอักวาลคำพูดที่ดีที่สุดนั่นก็คือว่าซูเราะห์นี้มุคตะลิ มุคตะลิตุนคือมีผสมกันบางอายะอายะมักกีบางอายะอายะมะดานีคือยอมรับทั้งสองฝ่ายนี่คือความคิดเห็นที่ถูกต้องที่สุดเป็นซูเราะห์ผสมเป็นซูเราะห์ผสมมีอายะมักกีมีอายะมะดานีเหตุนี้ท่านพี่น้องครับอุลามะได้ลงมติว่าซูเราะห์ฮัจญ์เป็นซูเราะห์ที่แปลกที่สุดอุลามะได้รวบรวมความแปลกของซูเราะห์ฮัจญ์มีอยู่ถึง เจ็ดข้อด้วยกันเจ็ดข้อความแปลกของซูเราะห์อัลอัลฮัจญ์ ความแปลกแรกเหมือนผมได้พูดไปในซูเราะห์นี้มีเช่นกันอายะห์ที่ประทานที่มักกะฮ์ในซูเราะห์นี้ก็มีเช่นกันอายะห์ที่ถูกประทานมาที่นครมะดีนะห์ความแปลกที่หนึ่งผสมกันสองความแปลกที่สองในซูเราะห์นี้มีเหมือนกันอายะห์ที่ถูกประทานมาเวลากลางคืนและในซูเราะห์นี้เช่นกันมีอายะห์ที่ถูกประทานมาในเวลากลางวัน ข้อแปลกที่สามในซูเราะห์นี้เหมือนกันมีอายะห์ที่ประทานมาตอนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ที่นครมักกะฮ์หรืออยู่ที่นครมะดีนะห์อยู่ในเมืองไม่ได้เดินทางไปไหนและในซูเราะห์นี้ก็มีเช่นกันอายะห์ที่ถูกประทานลงมาให้กับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอนที่ท่านเดินทางอยู่ แปลกข้อที่สี่ซูเราะห์นี้มีสุญูดติลาวะห์สองแห่งด้วยกัน ซูเราะห์นี้มีสุญูดติลาวะห์สองแห่ง สุญูดซัจดะห์สุญูดติลาวะห์สองแห่งด้วยกันในซูเราะห์นี้ซึ่งไม่มีในซูเราะห์อื่นในอัลกุรอานไม่มีที่สุญูดสองครั้งในซูเราะห์เดียวกัน ข้อที่ห้าความแปลกของซูเราะห์นี้ เอ่อ เป็นซูเราะห์ที่ปลอดภัยปลอดภัยนั่นก็คือพูดเกี่ยวกับแนวปรองดองและก็เป็นซูเราะห์ที่พูดแนวการทำสงครามนั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องญิฮาด ซูเราะห์นี้พูดสองรูปแบบซาลีมันวะฮารบันแบบปลอดภัยแบบอามันและแบบฮารบันแบบสงคราม สองรูปแบบซูเราะห์นี้พูดไว้หมดเลยและก็ข้อที่หกความแปลกของซูเราะห์นี้ในซูเราะห์นี้มีอายะห์ที่เป็นนาซิคอนอายะห์ที่ยกเลิกและก็มีอายะห์อายะห์ที่ทำให้ยกเลิกนาซิกและก็มีอายะห์ที่เป็นมันซูคในซูเราะห์นี้เช่นกันและก็แปลกข้อที่เจ็ด แปลกข้อที่เจ็ดจากซูเราะห์นี้มุฮกะมันวะมุตะชาบิฮันในซูเราะห์นี้มีอายะห์ที่เป็นอายะห์มุฮกะมันและก็มีอายะห์ที่เป็นอายะห์มุตะชาบินี่คือความแปลกความพิเศษของซูเราะตุลฮัจญ์และความพิเศษข้อสุดท้ายข้อที่แปดนั่นก็คือว่าในอัลกุรอานทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสี่ซูเราะห์ไม่มีสักซูเราะห์เดียวที่ตั้งชื่อรุกลหนึ่งในรุกลอิสลามนอกจากซูเราะห์นี้ซูเราะห์เดียวนั่นก็คือซูเราะตุลฮัจญ์ นี่คือความแปลกแปดข้อด้วยกันความความแปลกของซูเราะตุลฮัจญ์ พี่น้องครับ ในสุเราะห์นี้เหมือนผมได้พูดกันไปมีการเล่าเรื่องกิยามะห์เริ่มอายะห์แรกเลยอัลลอฮ์พูดเกี่ยวกับวันกิยามะห์อินนะซัลซะละตัสซาอะติชัยอุนอะซีมการสะเทือน การสะเทือนของวันกิยามะห์นั้นแผ่นดินไหวจะเกิดแผ่นดินไหวครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในวันกิยามะห์อัลลอฮ์ตะอาลาได้พูดเกี่ยวกับวันกิยามะห์ในสุเราะห์นี้มีการพูดเกี่ยวกับเรื่องญิฮาดในสุเราะห์นี้มีมีมีพูดเกี่ยวกับเรื่องการอิบาดะห์เหตุนี้ถามว่ามีความเชื่อมโยงอย่างไรกับฮัจญ์ สุเราะห์ฮัจญ์มีความเชื่อมโยงอย่างไรกับวันกิยามะห์สุเราะห์ฮัจญ์มีความเชื่อมโยงอย่างไรกับญิฮาดสุเราะห์ฮัจญ์มีความเชื่อมโยงอย่างไรกับอิบาดะห์ นี่คือคำถามคำตอบ คำตอบนั้นก็คือว่าสุเราะห์ฮัจญ์เป็นเป็นสุเราะห์ที่การประกอบพิธีฮัจญ์เป็นการกระทำที่บ่งบอกให้เรารำลึกถึงวันกิยามะห์ รำลึกถึงวันกิยามะห์ยูซักกิรนาบิลยอมิลกิยามะห์ทำให้เรานึกถึงวันกิยามะห์นั่นก็คือว่าถ้าท่านไปดูถ้าท่านไปเป็นผู้ที่เคยประกอบพิธีฮัจญ์บิซะฮมะติซาลิกัลยอมเพราะความชุลมุนของคนณวันนั้นคนสามล้านสี่ล้านคนไปรวมอยู่สถานที่เดียวกันสถานที่คับแคบและก็ในชุดที่เดียวกันสีขาวทั้งนั้นในชุดเดียวกันทั้งหมด ไม่มีข้อแบ่งแยกระหว่างจนกับรวยทุกคนเหมือนกันทั้งหมดและก็ไม่ไม่ไม่สามารถถ้าผู้ชายไม่สามารถปิดได้ปิดหัวได้จะปิดหัวไม่ได้เอาหมวกมาปิดก็ไม่ได้เอาผ้ามาปิดก็ไม่ได้ต้องรับแสงแดดจากจากดวงอาทิตย์คือทุกคนอยู่ในสภาพเช่นนั้นหมดเลยเปรียบเสมือนสภาพของวันกิยามะห์เหตุนี้สุเราะตุลฮัจญ์จึงมีความเชื่อมโยงกับวันกิยามะห์การที่รวมตัวกันที่ทุ่งอาราฟะห์และการที่มุ่งหน้ามนุษย์ทุกคนมุ่งหน้าไปที่เดียวกันนั่นก็คือตอนที่จะขว้างหินที่จุมเราะห์อะกอบะห์เช้าวันที่สิบซุลฮิจญะห์มนุษย์สามล้านคนสี่ล้านคนทุกคนมุ่งไปเพื่อต้องการขว้างหินที่จุมเราะห์อะกอบะห์ท่านลองมาคิดดูคนเป็นล้านมุ่งสู่สถานที่ที่เดียวกันที่คับแคบท่านลองคิดดูนี่คือเป็นเรื่องที่บ่งบอกให้เรานึกถึงวันกิยามะห์ ข้อที่สอง ตอนที่ บรรดาฮุจญาตบรรดาฮุจญาตพวกเขาพักพักอยู่ที่มุสดาลิฟะห์ มุสดาลิฟะห์ในคืนกลางคืนนั้นย้ายจากอาราฟะห์ในช่วงตอนบ่ายดวงอาทิตย์ตกเดินทางไปมุสดาลิฟะห์และไปนอนพักที่มุสดาลิฟะห์ตอนที่ทุกคนฟื้นจากมุสดาลิฟะห์ท่านลองคิดดูนอนบนหินนอนบนทรายนอนบนดินนอนบนนอนบนนอนบนภูเขาต่างๆนานาข้างๆนั้นพวกเขาลุกขึ้นมาเมื่อได้ยินเสียงอาซานซุบฮ์พวกเขาลุกขึ้นมาสะบัดผ้าของพวกเขาที่เต็มไปด้วยที่เต็มไปด้วยฝุ่นที่เต็มไปด้วยทรายและก็พวกเขามีอาการเหนื่อยล้าจากการเดินทางอันยาวไกลระหว่างระหว่างอาราฟะห์ถึงมุสดาลิฟะห์ประมาณสิบแปดกิโลด้วยกันพวกเขาเดินทางมาเมื่อพวกเขาลุกขึ้นเขาก็สะบัดเสื้อผ้าของพวกเขาเพื่อต้องการละหมาดซุบฮ์นี่คือภาพให้เราเห็นถึงการฟื้นคืนชีพของวันกิยามะห์ การฟื้นคืนชีพของวันกิยามะห์เหตุนี้ซูเราะตุลฮัจญ์จึงมีความเชื่อมโยงกับเยามุลกิยามะห์ และก็ ฮัจญ์เช่นกันมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับการจิฮาดนั่นก็คือมันคือจิฮาดน้อยๆมันคือจิฮาดน้อยๆการการการทำฮัจญ์นี่เพราะเหนื่อยเป็นอิบาดะห์ที่ต้องใช้แรงกายและต้องใช้แรงทรัพย์ รวมกันทีเดียวแรงกายและแรงทรัพย์ต้องใช้ในการไปประกอบพิธีฮัจญ์นี่คืออิบาดะห์ฮัจญ์ และก็ท่านพี่น้องครับ เอ่อเรามาดูอายะห์หนึ่งในในซูเราะห์ฮัจญ์ผมมาพูดกับท่านพี่น้องอายะห์หนึ่งบ่งบอกถึงข่าวดีกับผู้ศรัทธาทั้งหลายอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกข่าวดีกับผู้ศรัทธาเกี่ยวกับความสูงส่งของอิสลามอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้อิสลามยิ่งใหญ่ อัลลอฮ์ตะอาลากล่าวไว้ในอายะห์ที่สิบห้า มันกานะยะซุนนุอัลลยันซุรฮุลลอฮุฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ฟัลยัมดุดบิซะบับินอิลัสสมา ซุมมะลิยักตะ فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ ความว่า ใครก็ตามที่คิดว่าอัลลอฮฺตะอาลาไม่ช่วยกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใครที่คิดว่าอัลลอฮ์ไม่ช่วยกับนบีในในดุนยาและก็ในอาคิเราะห์เขาเหล่านั้นจงผูกเชือก จงผูกเชือกที่ฟากฟ้า ซะบะบินอิลาสมะและก็จงตัดเชือกและก็จงดูว่าสิ่งที่เขาวางแผนเพื่อทำลายล้างศาสนานั้นมันจะหมดไปไหมนี่คือความหมายถ้าเรามาดูในทัศนะของอุลามะตัฟซีรมีอยู่สองความหมายอุลามะตัฟซีรด้วยกันความหมายแรกเขาตัฟซีรว่าใครก็ตามที่เอ่อเอ่อ ใครก็ตามที่คิดว่าอัลลอฮ์ไม่ช่วยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในโลกดุนยาอัลลอฮ์ไม่ช่วยในโลกอาคิเราะห์อัลลอฮ์ไม่ช่วยก็จงผูกเชือกที่สมะสมะตรงนี้ก็คือใบบาน ผูกเชือกที่หลังคาบ้านที่ที่ที่หลังคาบ้านหรือผูกเชือกที่ต้นไม้และก็แขวนคอตายเลย เพราะถ้าเขารอแค่ไหนก็แน่นอนอัลลอฮ์จะต้องให้ความช่วยเหลือกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่จำเป็นจะต้องมีชีวิตอยู่ให้นานเพื่อรอดูว่าอัลลอฮ์จะช่วยไหมกับท่านนบีเป็นไปไม่ได้อัลลอฮ์จะต้องช่วยแน่นอนเห็นนี้ผูกคอให้ตายไปเลยนี่คือความคิดเห็นแรกของของอุลามะตัฟซีรความคิดเห็นที่สองของอุลามะตัฟซีรนั่นก็คือว่าใครก็ตามที่คิดว่าอัลลอฮ์ไม่ให้ความช่วยเหลือกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในโลกดุนยาและโลกอาคิเราะห์จงผูกเชือกที่ฟ้าฟ้าของจริงและก็จงขึ้นจงขึ้นไปและก็ตัดตัดตรงนี้ก็คือตัดนัสรอห์ตัดความช่วยเหลือที่จะประทานให้กับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็จงเฝ้าดูว่าสิ่งที่เขาวางแผนนั้นมันจะเป็นไหม มาการวางแผนเพื่อล้มศาสนาเพื่อล้มสิ่งที่จะงอกเงยขึ้นมาศาสนาของอัลลอฮ์มันจะเกิดขึ้นไหมปรากฏว่ามันไม่เกิดขึ้นเพราะแน่นอนอัลลอฮ์จะช่วยให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับอายะนี้สรุปมาแล้วอายะนี้บ่งบอกถึงความช่วยเหลือของอัลลอฮ์ที่มีต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและอายะนี้บ่งบอกถึงความช่วยเหลือของอัลลอฮ์ที่มีต่อผู้ที่ช่วยเหลือศาสนาของอัลลอฮ์ว่าวะลายังซุรันนัลลอฮุมัยยังซุรุอัลลอฮ์ตะอาลาแน่นอนจะให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่ช่วยเหลือศาสนาของอัลลอฮ์นี่ครับคือโองการที่บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของอิสลามไม่มีใครสกัดกั้นได้ไม่มีใครห้ามได้ยูรีดูนลิยุตฟิอูนูรัลลอฮิบิอัฟวาฮิฮิมคนกาเฟรพวกเขาเหล่านั้นต้องการที่จะดับไฟอิสลามด้วยกับปากของพวกเขา พวกเขาพยายามจะดับไฟอิสลามแต่วัลลอฮุมุติมมุนูริอัลลอฮ์ตะอาลาจะสมบูรณ์อิสลามจะให้อิสลามสมบูรณ์เจริญงอกงามบนโลกนี้วะลาคาริฮัลกาฟิรูนแม้ว่าคนกาเฟรไม่ชอบก็ตามแต่ และก็อายะสุดท้าย ของซูเราะตุลฮัจญ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งผู้ศรัทธาสองสามข้อด้วยกันซึ่งเป็นคำสั่งที่ครอบคลุมทุกชีวิต หนึ่งอัลลอฮฺตะอาลาได้สั่งให้เน้นหนักเรื่องละหมาดยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุรกะอูวัสจุดูโอผู้ศรัทธาจงรอกอและสุญูดนั่นก็คือเน้นหนักเรื่องละหมาดสองอัลลอฮฺตะอาลาได้สั่งผู้ศรัทธาวะบุดูร็อบบะกุมจงทำอิบาดะห์ต่อพระเจ้า อื่นจากละหมาดอิบาดะห์อื่นอีกก็ทำและก็สามวะฟอะลุลค็อยรจงทำความดีนี่คือการอยู่ร่วมกับสังคมต้องสร้างความดีให้กับสังคมและก็อายะที่สี่สี่ คำสั่งสุดท้ายวะจาฮิดูฟิลลาฮิฮักกะจิฮาดิเจ้าทั้งหลายจงต่อสู้ดิ้นรนเพื่อศาสนาของอัลลอฮ์อย่างจริงจังในการต่อสู้นี่คือคำสั่งสุดท้ายเหตุนี้ท่านพี่น้องครับเล็กๆน้อยๆที่เราได้เรียนรู้ณวันนี้เราเอาไปปฏิบัติและก็เอาไปบอกต่อๆให้กับคนอื่นด้วยอินชาอัลลอฮ์
อินชาอัลลอฮ์